เราสามารถ ที่จะพัฒนาพันธุ์ของเราเองได้หลากหลายมากเพราะมันเป็นของเรา แล้วก็เราสามารถพัฒนาพันธุ์ให้มันให้ผลผลิตสูงที่สุดในโลกก็เป็นไปได้
อืม
โดยการคัดเลือกพันธุ์เองเท่านั้นเองไม่ต้องใช้เทคโนโลยีไม่ต้องใช้ด็อกเตอร์เลย
อืม
อันนี้ชาวบ้านก็ทำได้ทุกวันนี้ก็มีชาวบ้านจำนวนมากที่สามารถพัฒนาพันธุ์ข้าวของตัวเองได้ผลผลิตมากกว่านักวิชาการทำอีก
อืม
ทีนี้ฉะนั้นพันธุ์พื้นบ้านมันแข็งแรงโตดีแล้วก็ไม่กินอาหารเยอะ
ครับ
รสชาติดี แต่ถ้าเป็นพันธุ์ GMO เป็นพันธุ์ที่ถูกผูกขาดโดยบริษัทไม่กี่บริษัท GMO ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นพันธุ์ที่ไม่ปกติแล้ว
ครับ
ไม่ใช่ธรรมชาติแล้วเพราะว่าก็เอาชีวิตที่ต่างกันมาผสมกันเนี่ยแม้ว่านักวิชาการนัก วิทยาศาสตร์หลายๆคนจะบอกว่ามันเกิดขึ้นได้เองที่ เชื้อโรคจะมาผสมกับพันธุ์พืชได้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้เองแต่มันใช้เวลาเป็นล้านๆปีจึงเกิดขึ้นได้ใช่ไหมแต่เนี่ยมันไม่ได้ถือมีเวลาในการพัฒนาตัวเองเลยอยู่ๆเราก็จับมาใส่กันเอามะเขือเทศไปผสมกับปลาปุ๊บอย่างเงี้ย ปลาอยู่ในน้ำมะเขือเทศอยู่บนบกมันไปจีบกันเมื่อไหร่ใช่ไหมทีนี้มันก็ได้พันธุ์ใหม่ขึ้นมาที่มียีนของปลาอยู่ในมะเขือเทศ
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ผิดปกติไง
อืมครับ
พอมันผิดปกติขึ้นมาปุ๊บเนี่ย คนกินจะรู้สึกยังไง เรากินไปนานๆเนี่ยถ้าเรากินอาหารที่ผิดปกติไปนานๆเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเรา
อืม
ซึ่งตรงเนี้ย <coughs> มันไม่มีใครอธิบาย
ครับ
ชัดเจนหรือ เห็นตรงกัน 100% ว่ามันปลอดภัย คน ส่วนหนึ่งเห็นว่าปลอดภัยอีกส่วนหนึ่งเห็นว่าไม่ปลอดภัยส่วนที่มาจากบริษัทหรือได้ทุนวิจัยจากบริษัทก็บอกว่ามันปลอดภัย ส่วนที่มองกว้างๆก็จะบอกว่ามันไม่ปกตินะในเมื่อเราทำอาหารกินง่ายๆทำไมต้องไปทำให้มันยากใช่ไหม
อืม
แล้วก็ GMO เนี่ยเป็นการผูกขาด
ครับ
อันแรกก็คือผูกขาดเทคโนโลยีคือองค์ความรู้ถ้าจะทำ GMO เราก็ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ในการทำแล้วก็ในการทำก็ต้องมีเครื่องมืออุปกรณ์เราต้องเช่าเครื่องมืออุปกรณ์อีก
อืม
ฉะนั้นค่าใช้จ่าย2อย่างเนี่ยเป็นเงินมหาศาลเลยครับเป็นแสนดอลลาร์เลยนะไม่ใช่ธรรมดา ฉะนั้นกว่าจะสร้าง GMO ขึ้นมาใหม่พันหนึ่งได้มันลงทุนมหาศาลแล้วชาวบ้านตาดำๆอย่างพวกเราเนี่ยใครจะทำได้
อืม
แล้วก็ทำขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่เขาโฆษณา
ครับ
เขาบอกว่าพืช GMO จะเพิ่มผลผลิตได้สูงแต่จริงๆแล้วพืช GMO ไม่เคยเพิ่มผลผลิตสูงเลย ต่ำกว่าพืชพื้นบ้านที่ปลูกอีก
อืม
แล้วก็บอกว่ามัน ต้านทานยาฆ่าหญ้าได้ แต่เอาเข้าจริงก็มีหญ้าที่ดื้อ
อืม
ขึ้นมาต้องใช้เคมีมากขึ้น แล้วที่เอาสารพิษเข้าไปในพืชพันธุ์ GMO เนี่ยเพื่อให้แมลงกินแล้วตายเนี่ย สักพักหนึ่งแมลงก็ดื้อขึ้นมาอีก ทีเนี้ยแมลงมันปรับมันตายเร็วอายุมันสั้นใช่ไหมมันวิวัฒนาการตัวเร็วมันก็อยู่รอดได้แต่คนกินเนี่ย เราตายช้ากว่าเรากินยังไม่ทันอะไรเลยแล้วเราไม่ได้วิวัฒนาการตัวเอง เราเนี่ยจะตายก่อนแมลง
อืม
ใช่ไหมอันนี้ก็คือความแตกต่างฉะนั้น GMO เนี่ยมันมาพร้อมกับสิทธิบัตรกฎหมายสิทธิบัตร
ครับ
กฎหมายสิทธิบัตรคือกฎหมายที่อนุญาตให้เกิดการปล้นได้โดยถูกต้องตามกฎหมาย ก็คือชีวิตนี่ไม่ควรจะมีการครอบครองชีวิต
อืม
แต่กฎหมายสิทธิบัตรนี่อนุญาตให้บริษัทหรือใครก็ได้ สามารถครอบครองชีวิตได้ถ้าเขาสร้างมันขึ้นมา ซึ่งการครอบครองตรงนี้มันเหมือนการปล้นโลกทั้งโลก
อืม
เพราะการครอบครองอาหารยึดครองอาหารเนี่ยมันยิ่งกว่าอาชญากร มันทำให้คนอดอยากจำนวนมหาศาล อย่างทุกวันนี้คนอินเดีย ที่ปลูกพืช GMO เริ่มฆ่าตัวตายสูงขึ้นสูงขึ้น นั่นยิ่งกว่าการปล้นนะ ทำให้ครอบครัวเขายากจนลง เพราะเขาบอกว่าพืช GMO มันจะทำให้ผลผลิตสูงมาก แต่ทุกอย่างที่ผลผลิตสูงเนี่ยมันต้องกินเยอะ
ครับ
ใช่ไหม ถ้าอาหารไม่พอปุ๊บมันไม่โต
อืม
ฉะนั้นเกษตรกรอินเดียเอาพืช GMO มาปลูกปุ๊บแต่เขายากจนมาก ไม่สามารถที่จะซื้อปุ๋ยให้มันกินได้พอ มันไม่โตไม่ให้ผลผลิตเท่าที่ควร เป็นหนี้กันทั้งประเทศเลยตอนนี้ แล้วก็หลายๆคนก็ฆ่าตัวตายเพื่อหนีหนี้ เพื่อให้ครอบครัวอยู่ได้ หัวหน้าครอบครัวคนที่ไปกู้ยืมเงินต้องกินยาฆ่าหญ้าตาย ซึ่งมีขึ้นทุกวันที่อินเดียครับ
มันก็เป็นเรื่องน่าเศร้า
ฉะนั้น เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก เขาบอกว่า GMO จะแก้ปัญหาความอดอยากหิวโหยของประชากรโลก มันตลกมาก มันแก้ตรงไหนอะ ในเมื่อ ราคามันแพงกว่าธรรมดา3เท่า4เท่า
เออ
แล้วก็ผลผลิตก็ไม่ได้สูงจากพืชธรรมดา แต่ยังใช้ยามากขึ้น
อืม
แล้วคนไทยจำนวนมากยัง เห็นด้วยกับนักวิชาการที่ไม่มีประสบการณ์ แต่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องไบโอเทคโนโลยีมาบอกว่า การปลูกพืช GMO เนี่ยลดการใช้สารเคมี แต่ ที่อเมริกาที่ไอโอวาเนี่ยซึ่งบ้านเกิดของ GMO เนี่ยกลับใช้สารเคมีสูงขึ้นและมากขึ้นกว่าธรรมดา
อืม
ฉะนั้น มันเป็นเรื่องที่ ไม่เป็นความจริง เป็นเรื่องที่โกหกกันมาก แล้วก็นักวิชาการเนี่ยแค่ไปลอกเลียนไปอ่านงานของคนอื่นมาพูดต่อเฉยๆเนี่ยผมว่ามันน่าเสียดาย มันไม่เป็นจริง ซึ่งควรจะไปดูของจริงด้วยว่าคนที่ทำมันเป็นยังไง
ครับ
ฉะนั้น การจดสิทธิบัตรชีวิตเนี่ย มันลึกมากแต่ที่มันน่า กลัวที่สุดคือมันไม่ได้จดสิทธิบัตรที่พันธุ์ของพืช แต่มันจดสิทธิบัตรที่ยีนของพืช
อืมระดับยีนเลย
ยีนถ้าเราพูดถึงยีนเราก็รู้จักเฉพาะกางเกงยีนใช่ไหม
ครับ
แต่เราไม่รู้ว่ายีนจริงๆมันคืออะไรอ่ะ แม้แต่ครูสอนวิทยาศาสตร์ทั้งประเทศไทยมีกี่คนที่เห็นยีนจริงๆไม่มี
อืม
ฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เล็กที่สุดในชีวิต มันปนอยู่ที่ไหนก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของเขาหมด <coughs> อย่างผมปลูกมะเขืออยู่เนี่ยแต่มีเจ้าหนึ่งปลูกมะเขือ
อืม
GMO อยู่ใกล้ๆเนี่ย ผีเสื้อหรือผึ้งเอาเกสรนั้นมาแปะกับของผมปุ๊บ ยีน GMO ก็จะมาปนกับของผม
เป็นของเขาไปเลย
ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของเขาผมจะโดนฟ้องนะครับ
อืม
เพราะว่าผมครอบครองทรัพย์สินของเขาโดยไม่ได้รับอนุญาต ฉะนั้นผมจะต้องไปขึ้นศาลแล้วก็ต้องหาทางพิสูจน์ให้ได้ว่าผม ไม่ได้ขโมยเขาได้อย่างไรนะสิ่งที่พิสูจน์ได้ก็คือผมต้องมีใบเสร็จ มาโชว์ว่าผมซื้อเมล็ดพันธุ์จากที่ไหนจากเขาหรือเปล่า เนี่ยซึ่งอันนี้ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับมันเกิดขึ้นเป็นร้อยๆคดีในอเมริกาในแคนาดาในหลายๆประเทศตอนนี้ เนี่ยมันเกิดขึ้นมหาศาลมาก ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันคือกฎหมายที่อนุญาตให้ เกิดการปล้นได้โดยถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
ปล้นอาหารเนี่ย มันเลวร้ายยิ่งกว่าการปล้นทุกอย่างนะเพราะว่าคนทุกคนต้องกินอาหารเนี่ยอันนี้คือความน่ากลัวของ GMO ที่ หลายๆคนไม่เคยไป หาข้อมูลที่แท้จริงไม่เคยไปดูคนปลูกจริงๆโดยเฉพาะนักวิชาการในเมืองไทยเนี่ยอย่างมากก็ไปดูแปลงสาธิตของบริษัท มอนซานโตบริษัทอะไรที่เขาทำสาธิตไว้ให้ดูใช่ไหมก็ออกมาพูดว่ามันดีอย่างนั้นอย่างนี้สามารถปลูกรวมกันได้แต่เคยไปดูชาวนาที่เขาปลูกจริงไหมว่าเขาประสบปัญหาอะไร
อืม
อันนี้คือ ความแตกต่างระหว่าง GMO กับเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านคือเมล็ดพันธุ์สาธารณะคือชีวิตที่จะหล่อเลี้ยงทุกๆชีวิตไม่ใช่เฉพาะคนนะสัตว์ต่างๆมันอยู่ได้เพราะเมล็ดพันธุ์สาธารณะ เมล็ดพันธุ์ของทุกๆคน แต่ GMO เนี่ยมันเป็นทรัพย์สินของบริษัทนี้ก็เป็นของบริษัทนี้ ผึ้งมากินผึ้งก็ตาย
อืม
ผีเสื้อมากินน้ำหวานผีเสื้อก็ตายสัตว์ยังกินไม่ได้เลยเราขี้เหนียวขนาดที่จะไม่ยอมให้ใครมาแตะต้องมันเลยใช่ไหมเนี่ย แล้วก็ที่ผมฟังมาคร่าวๆช่วงนี้ก็คือ สัญญาสนธิสัญญา free trade หรือ FTA ทั้งหลายเนี่ยที่พยายามที่จะคุยกันตอนนี้ ทาง ยุโรปกับ EU เนี่ยเขาเคย เห็นข้อเสนอของเขาคืออยากให้เรายอมรับ GMO แล้วก็ออกกฎหมายสิทธิบัตร
อืม
ซึ่งตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บ ในเนื้อหาบางส่วนที่ผมได้เห็นมาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวมากก็คือถ้าผมเอาข้าว GMO มาปลูกปุ๊บเนี่ย ผมต้องซื้อเม็ดพันธุ์จากเขาทั้งหมดนะ ทีเนี้ยถ้านายกจะมาเอาขนมเอาข้าวเนี่ย ข้าวที่ผมปลูกเนี่ยไปทำ เส้นก๋วยเตี๋ยวนายกก็ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้เขาก่อน
อืม
ถึงจะไปทำเส้นก๋วยเตี๋ยวขายได้เพราะยังเป็นทรัพย์สินของเขาอยู่
ครับ
นายขอจะมาซื้อตอฟางผมเนี่ยไปทำปุ๋ยหมักนายขอก็ต้องไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้เขาอีก
อืม
จึงจะเอาไปทำปุ๋ยหมักได้ เนี่ยมันกินไม่รู้เท่าไหร่แล้ว นี่คือความโหดร้ายของ มนุษย์ที่ใช้การตัดต่อพันธุกรรมหรือ GMO เป็นเครื่องมือ
อืม
ซึ่งตรงนี้ผมว่ามันน่ากลัวไงแต่ คนไทยกลับไม่มีใครสนใจเรื่องอย่างนี้เลย